หวัดดีจ้า มื้อนี้ก็มาเฮ็ดข้าวเช้า เรามาข้าวเหนียวผสมข้าวกล้องเนาะจ้ะ ก็สิเท็กเจอร์แบบหยำแปะแปะแปะ เออ คือ คือหยำไข่ปลาน่ะเนาะ แล้วก็ซอยข้าวใส่ อั่น กระติบไว้ เราก็มาเฮ็ดต้มยำปลาก็เตรียม เตรียมน้ำต้ม ใส่ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด แล้วก็ก็มะขาม ต้มน้ำให้เดือด ก็ใส่มะขามลงไป เราก็ต้มน้ำแล้วก็ลวกปลาก่อนเนาะ ปลานี่เราจะใส่ทีหลัง ก็ต้ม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 ปลาให้สุกก่อน ปลาบึกนะ เราก็ปรุงด้วยน้ำพริกเผา น้ำปลา เกลือ กะทิ ใส่ไปกล่องหนึ่งโลดเนาะ ใส่เห็ด เห็ดอิหยังบุ เห็นอยู่ในตู้เย็น จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะปรุงเนาะ ต่อไปน้ำพริกกะปิ มีกะปิ กระเทียม พริก น้ำตาลโตนด แล้วก็น้ำบักนาวเนาะ บักนาวประมาณสามหน่วยสี่หน่วยเนาะ ก็บีบเอาน้ำซะก่อนแล้วเราก็ค่อยใส่ เราบีบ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 เอามันได้หลายหลาย คั้นลงไป คั้นลงไป เอาให้มันเบิด เอาให้มันเบิด เทน้ำมะนาวลงไปนะ แล้วก็มีน้ำต้มสุกด้วยนะ ปิดฝาแล้วก็เตรียมไปปั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปั่นเลย ทอดกุนเชียงเนาะ อยาก เสร็จแล้ว